หนังสือเสียงเกี่ยวกับจังหวัดกาญจนบุรี ประวัติของวัดถ้ำเสือ มาฟังมารับชมกันค่ะ ประวัติความเป็นมาของวัดถ้ำเสือนะคะ จากคำบอกเล่ากล่าวกันต่อๆมาก็คือวัดถ้ำเสือแห่งนี้ เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์เล็กๆอยู่ในถ้ำบนภูเขา แต่จากคำบอกเล่านั้นทำให้เกิดความมั่นใจว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้ถือกำเนิดนานแล้วอย่างแน่นอน จากหลักฐานประกอบคำบอกเล่าที่ปรากฏคือ ภายในถ้ำแห่งนี้ แต่เดิมมีพระพุทธรูปศิลาแลงซึ่งชำรุดหักพัง อยู่ภายในถ้ำมากมาย มีผู้บอกกล่าวกันต่อๆมาว่า พระพุทธรูปเหล่านั้นเกิดการชำรุดเนื่องจากการถูกทหารพม่าทำลาย เมื่อครั้งที่ได้มีการเดินทัพผ่านมา แต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นการเดินทัพมาในครั้งใด ทั้งนี้เนื่องจากว่าในสมัยโบราณที่ผ่านมาจำนวนหลายร้อยปี กองทัพไทยและพม่าใช้เส้นทางเดินที่ด่านพระเจดีย์สามองค์เป็นเส้นทางเดินทัพหลายครั้งหลายหน นอกจากนี้จากคำบอกเล่านี้ได้กล่าวต่อๆกันมา ยังได้บอกว่าบนยอดเขาแห่งนี้มีเจดีย์ก่อด้วยศิลาแลงสามองค์ ซึ่งได้ถูกทำลายเสียหายไปแล้ว ไม่สามารถเห็นรูปทรง ยากที่จะบูรณะซ่อมแซม ปัจจุบันได้สร้างพระอุโบสถและพระใหญ่ครอบทับไปแล้ว สำนักสงฆ์แห่งนี้กลายเป็นสำนักสงฆ์ร้างมานานเท่าใดไม่มีใครสามารถบอกได้ ครั้นเมื่อปี พ.ศ. 2514 พระอาจารย์ชื่น ปราสาสิโก ได้เริ่มบูรณะถ้ำและบริเวณนั้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันวัดถ้ำเสือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี ที่นักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดกาญจนบุรี ไม่อาจจะพลาดได้ถ้าไม่แวะเยี่ยมชมวัดถ้ำเสือ วัดถ้ำเสืออยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมานานมากแล้ว เพราะมีประวัติอันยาวนานตั้งแต่ปี พ.ศ.
2514 และมีพระพุทธรูปปางประทานพรขนาดใหญ่ ตัวองค์พระจะประดับด้วยโมเสสสีทอง ที่สำคัญใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และพระอุโบสถ ที่ประดับลวดลายสวยงาม สุดท้ายคือเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาท เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมที่สูงถึง 69 เมตร และกว้างถึง 29 เมตร จนสามารถมองเห็นจากที่ไกลๆได้เลย ก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนั้น ทุกคนจะต้องเดินผ่านบันไดนาค3สายขึ้นเขา จะมีจำนวน 158 ขั้น ใครที่เดินไหวก็เดินขึ้นไปได้ แต่ถ้าใครที่เดินไม่ไหวก็จะมีรถรางพาขึ้นไปนะคะ จะอยู่ที่ท่านละ 10 บาทนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ สามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของทะเลสาบและเขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ ในแบบมุมกว้างนะคะ แล้วก็มองเห็นทุ่งนาเขียวขจีนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าปลูกนะคะ ก็คือจะเป็นทุ่งนาเขียวขจีนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะเป็นทุ่งรวงทองนะคะ ก็คือจะ มองเป็นทุ่งสีทองเลยนะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่ยังแข็งแรงนะคะ สามารถที่จะเดินขึ้นบันไดได้ ก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ ในส่วนขององค์พระเจดีย์เกศแก้วปราสาทนะคะ องค์พระเจดีย์จะเป็นสีอิฐทั้งองค์นะคะ แบ่งเป็นขั้นๆ ในแต่ละขั้นจะประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆมากมายนะคะ และชั้นบนสุดจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะคะ และก็ยังมีวิหารต่างๆไว้สำหรับเข้าไปสักการะพระพุทธรูป และชมความ จิตรกรรมฝาผนัง และชมความงามของจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าถึงประวัติต่างๆภายในนะคะ หาทางเดินลงนะคะ ถ้าเราไม่ลงตรงบันได นาคนะคะ เราก็จะมีทางเลียบลงนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ก็คือจะไปผ่านเข้าไปใน ถ้ำเสือนะคะ ที่ ก็หมายถึงวัดถ้ำเสือก็จะต้องมีถ้ำนะคะ เป็นถ้ำขนาดเล็กนะคะ อยู่บริเวณเชิงเขา แต่ภายในก็จะประดิษฐานพระประจำวันเกิด และเป็นจุดจำหน่ายวัตถุมงคลต่างๆด้วยนะคะ การเดินทางมาที่นี่ไม่ยากนะคะ เพราะว่าวัดถ้ำเสือนะคะ อยู่ห่างจากเขื่อนแม่กลองแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะอยู่ในบริเวณ ถือว่าอยู่ในเขตเมืองนะคะ คืออำเภอท่าม่วงนะคะ จะถึงอำเภอท่าม่วงก่อนนะคะ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ถึงจะถึงตัวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตัวเมืองกาญนะคะ สำหรับท่านที่มาเที่ยววัดถ้ำเสือนะคะ ได้ทำบุญอิ่มเอมใจแล้วนะคะ ได้ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแล้วนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ